อ๋อ มีนี่ด้วยนะครับ หลวงปู่เข็ม หลวงปู่เข็มนะครับผม พุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนัง
ยังไม่ได้คัด
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้ครับผมยังอยู่ที่แผงสับที่สับรถนะครับผม ก็มาดูวัตถุมงคลที่แกเช่ามาเหมามาใช่ไหมครับ
ครับ
เหมามาก็ยังไม่ได้คัดลงแผงนะครับผมว่าจะมีพระอะไรบ้างนะครับ มีเยอะไหมครับ
เนี่ยครับ
อ๋อนี่คือ
ครับผมมันยังไม่ได้ครับ
ในอย่างแบบเนี้ยที่ไปเอามาที่ไปเช่ามาไปเหมามาหรือว่าไง
ว่าเขามาให้ผมมาเช่าที่หน้าร้านเนี่ยแหละครับแล้วผมก็เช่า
อ๋อเพื่อ อ๋อคือเขามาปล่อยต่อ
ครับผม
อ๋อก็เลยมา ต้องมาคัดดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นซีนเดี๋ยวจะดูครับไปดูไปพร้อมกัน นะครับ
อันนี้อย่าง
ยังไม่ได้คัดนะครับ
นี้ อันนี้ไม่สวย
จะมีรุ่นอะไรที่แบบเรารู้จักนะผมที่รู้จัก อันนี้ก็สวยนะ แต่ก็ยัง นี่อยู่ ยังใหม่ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่ฤทธิ์รัชนโชโตครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับผมเป็นพระเกจิ อีสานใต้ครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมท่านก็จะดังเรื่องเมตตามหานิยมครับแคล้วคลาดค้าขายนะครับ ปู่ฤทธิ์ ปี37นะครับวัดชลประทานดำรินะครับผม ปู่ฤทธิ์เป็น เหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ปกติเขาจะมีสร้อยนะครับเป็นสร้อยเป็นตะกรุดคู่นะครับผมอันนี้ไม่มีตะกรุดคู่นะครับ นี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ไตรมาสรุ่นสร้างบารมี ถ้าลงจานสักหน่อยจะสวยมากเลยนะครับ ขุด นี่เป็นเหรียญเจ้าสัวครับขอดูเจ้าสัว อ๋อนี่เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นเจ้าสัวที่ไหนครับ
ไม่แน่ใจเขาบอกว่าหลวงปู่แพ้วอะแต่ว่ามันจะใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อืม
มันโค้ดแต่ว่าไม่ใช่สายวัดกลางแต่เขาบอกเป็นวัดกลางแต่ผมไม่แน่ใจว่าแต่ว่าผมเขาบอกเป็นหลวงปู่แพ้ว
ครับ อ๋อ มีสองเหรียญนะครับผม เหรียญ ปู่ทวด ปู่แช่มวัดฉลอง ปู่เจือ ปู่แสน ปู่ทวด หนุมาน ไม่รู้ที่ครับ เจ้าสัวมี3เหรียญ พระเพลีพินาศ ปี38วัดพุใน มีตะกรุดเก่าไม่ทราบนะครับ สมเด็จพระจารย์โต วัดชัยโยอ่างทอง พ่อโสธรปี500 ปู่คำพันธ์วัดท่ามหาชัย โอ้นี่มีเยอะ สี่เหรียญครับ
จ้ะ สี่เหลี่ยมเนี่ย
แล้วพระที่ อ๋อ มีนี่ด้วยนะครับ หลวงปู่เข็ม หลวงปู่เข็มนะครับผม พุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนัง หลวงปู่เข็มลุยกองไฟ นะครับ มีเยอะ เห็นหลวงพ่ออุตมะพระแท้นะฮะ อันนี้ จะวางอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมก็
อ๋อมาคัดไปวางอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวผมก็จะไปวางหมดนี่แหละครับให้เขาไปเลือกดูขายในราคาหนึ่งแล้วก็ จะแพ็คแล้วมันสวยหน่อยครับถ้าเกิดเราไม่แพ็คแล้วมันดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเรียบร้อยครับ
อ๋อ แล้วพระที่แบบ ที่ว่าแบบเราไม่ต้องการเนี่ยเอาไปไหนครับพี่
ก็เก็บเอาไว้ครับ
เก็บเอาไว้ใช่ไหมครับ
เก็บเอาไว้ครับ
แสดงว่าที่บ้านมีเยอะนะ
มีเยอะครับ
เยอะฮะ เยอะมากเลย
กระเป๋าหนึ่งอะครับ
อ๋อ
เราแบบว่า เอาไว้เช่าหาดูราคามันไม่แพงไว้ศึกษากันได้ครับ
ครับผม ครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ